สวัสดีครับ คลิปที่ 2 ของวันนี้นะครับผมกระหน่ำต่อเป็นทีมชาติเบลเยียม ทีเด็ดเหมือนกันปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมมา ผู้รักษาประตูโคเอนแคสติล แคสติลเห็นแต่ในเกมว่ะ คนใช้เยอะจาก VfL Wolfsburg แห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน แมตเซล นอตติงแฮมฟอเรสต์ว่ะแมตเซลเฮ้ย แล้วก็คนนี้คุ้นดีกันแน่นอนครับผมโทมัสคามินสกี้ของลูตันทาวน์ที่ตกชั้นไปฮะ ต่อมาเป็นกองหลังนะครับผมยานเฟตองเกน37 ขวบ โอ้โห ยังติดทีมชาติ โทมัสมูเยีย จากทรับซอนสปอร์แห่งตุรกีซูเปอร์ลีก ติโมเต้คาสตันเย่จากฟูแล่มอาตูเตอาร์ตของแรมในลีกเอิงฝรั่งเศส อะไรวะ วอลฟาร์ดของเลสเตอร์ซิตี้วอลฟาร์ดบางนี้คุ้นๆอยู่วะ เซโนเดบาร์ วัย 20 ขวบจากอันเดอร์เลช และแม็กซิมเดคุยเปอร์จะอ่านถือว่าถืออ่านไปโหลดอ่านแบบอังกฤษอ่านแบบอังกฤษทื่อๆนี่แหละครับ จากคลับบลูช23 ขวบมากองกลางครับผมกองกลางมีอักเซลวิกเซล จากแอตเลติโกมาดริดแห่งลาลิกาสเปน เควินเดบรอยกัปตันทีม จากแมนซิตี้ครับผมรู้ๆกันดีครับคนนี้ KDB และยูริเตเลมองของแอสตันวิลล่า ชาวดิแคเตลาเล่ แชมป์ยูโรป้ากับแอสอตาลันตา เอ้ย และโอเรลมังกาล่า จากโอลิมปิกลียง และคนนี้ครับผมอามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันแบบนี้เบอร์ 8 ทีเด็ดได้บางนี้เนี่ยผิวแขนขายาวพลิ้วทีเด็ด แอสเทอร์วันคอก จาก VfL Wolfsburg อาร์เธอร์เวียเมเลนจากแอตเลติโกมาดริดบางนี้ดาวรุ่งว่าเพิ่ง19 ปีเองว่ะ แมนเดล่าเกอิต้า โรยัลอันเวิร์ป ไปวะ และอาร์เน่แองเจลจากเอาส์บวกโอ้โหแต่ละตัว เดือดเดือดทั้งนั้น เดือดกูไปหารูปนี่แหละ ศูนย์หน้าครับผมโรมิลูลูคาคูจากหมาป่ากรุงโรมโรมายานิกเฟเรล่ากาลาสโกจากอัลชาบับแห่งซาอุดิโปรลีกก็มาว่ะเฮ้ย เลียนโดรทอสซาจากไอปืนโตโอโหโออิชิครับผม เจเรมี่โดกูแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลุยส์โอเปนดาศูนย์หน้าจากแอร์เบไลซิกแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันอุ้ย โดดี้ ลูเก้บากิโอจากเซบียาฮะบักอันนี้ได้ยินชื่อมันอยู่ครับบักอันนี้เก่ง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 แน่นอน และสุดท้ายโยฮัน บากาโยโก แชมป์เอเรดิวิซีกับ PSV ไอน์โฮเฟน โค้ชของพวกเขาก็คือ โค้ชของทีมชาติเบลเยียมก็คือโดมินิโก เทเดสโก ชาวอิตาลีครับผม โอ้โห เทเดสโกว่ะ เทเดสโกโลตัส สุดๆครับ สุดๆ สุดๆเลย เบลเยียมอยู่กลุ่มไหนวะ เบลเยี่ยมอยู่กลุ่ม E E1 เบลเยียม E2 สโลวาเกีย E3 โรมาเนีย E4 ยูเครนของมิไคโล มูดริกว่ะ เฮ้ย แล้วก็อาร์เตม ดอฟบิกไง เออ ยูเครนน่าสนใจ เดี๋ยวจะไปทำยูเครนอยู่ครับ มีประมาณนี้กลุ่ม E เบลเยียมกลุ่มง่ายนะวะ เป็นตะกินกรอบเถอะวะ ไปตัดคลิปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝาก Facebook ด้วยนะครับผม ผู้ติดตาม 11K ครับ อัปเดตผลบอล อัปเดตข่าวมีเยอะครับผม YouTube อาจจะยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Facebook กำลังขึ้นครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เดือดๆครับ เดือดๆ เดือดๆแน่นอนฮะ ยูโร ใครไม่เดือดผมเดือด เออ